ยังอยู่กับหมู
ยังอยู่กับเรื่องของหมูโหด
หมูแพงโหด
ยังอยู่กับเรื่องของหมูโหดทวนอีกครั้งนะครับประเทศนี้ต้องบริหารด้วยเสียงด่าต้องบริหารด้วยเสียงโวยไม่โวยไม่ด่าไม่ขยับไม่ร้อนก้น
ไม่แก้
ไม่แก้
ปล่อยไปงะ
ปัญหาราคาหมูโหดมันไม่ใช่อยู่ๆก็พรวดพราดราคาขึ้นมันเป็นปัญหาที่สะสม มาตั้งนานแล้วล่ะ
ค่ะ
ปัญหามันก่อตัวมาเป็นปีๆแล้วล่ะย้ำว่าเป็นปีๆสองสาเหตุที่ทำให้หมูโหดหนึ่ง
โลก
โรคระบาดตายกันเป็นเบือผู้เลี้ยงเจ๊งเลิกเลี้ยงกันไปต้องเยอะแยะดังนั้นผลผลิตหมูในระบบของประเทศมันหายไป 50% มันก็ต้องช็อตราคามันก็ต้องขึ้น
ครึ่งหนึ่งอ่ะ อืม
ปัญหาที่สองก็คือต้นทุนการเลี้ยง มันพรวดพราดทุกรูปแบบ ต้นทุนอาหารสัตว์ก็แพง
ค่ะ
30-40% เจอละ
ใช่นะ
ในสถานการณ์ที่โรคมันระบาดถ้ายังเลี้ยงต่อต้นทุนเรื่องยาเรื่องเวชภัณฑ์ต้นทุนเรื่องของการดูแลรักษาฟาร์ม
ก็แพง
ต้นทุนในการบริหารจัดการระบบฟาร์มมันย่อมสูงเป็นเท่าทวีคูณถูกไหม
ค่ะ
ต้นทุนทุกด้านนะมันสูงหมด
ค่ะ เดี๋ยวไปที่คุณนิพัฒน์แล้วกันนะคะ
โอเค เอาละครับ
อ่ะ พร้อมแล้วไปกัน
ไปกันที่คุณ
นิพัฒน์เนื้อนิ่มนะคะ ในฐานะอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะ คุณนิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับพี่มิตร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับเมื่อวานก็คุยไปแล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ใช่ครับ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 
เมื่อวานคุยไปแล้วแต่วันนี้จะคุยอีกประเด็นหนึ่งค่ะ
ใช่ครับเฮียมิตรเฮียมิตรเฮียมิตรรู้สึกประเทศไทยเนี่ยมันต้อง มันขับเคลื่อนด้วยเสียงด่าเสียงโวยนะถ้าเราไม่โวยถ้าเราไม่ด่าเขาก็ไม่ขยับกันนะเฮียมิตร
เขาเรียกว่าไฟหล่นก้นฮะ
ไฟลนก้นนะไฟลนก้นนะ
อ๋อไฟลนก้นเหรอคะ ใช้คำเบา
เมื่อวานกระทรวงเกษตรก็ประชุมเมื่อวานกระทรวงพาณิชย์ก็ประชุม สองกระทรวงประชุมเสร็จสรรพเรียบร้อยสิ่งที่เขาแถลงออกมา
รับทราบครับ
ฟังดูผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้ได้จริงหรือไม่เดี๋ยวผมจะถามเฮียมิตรว่ามันแก้ได้จริงไหม
ๆค่ะ
คุณจุรินทร์บอกว่า1จะห้ามส่งออกหมูเป็นเวลา3เดือน2กรมปศุสัตว์จะเร่งรัดให้ผู้เลี้ยงที่เจ๊งไปแล้วกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่ง โอเคฟังดูดีนะ
ครับ ครับ
ฟังดูดีนะ คำถามก็คือแค่นี้มันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าทั้งระยะสั้นระยะยาวเอาปัญหาเฉพาะหน้าก่อนแก้ได้จริงหรือเปล่า
ค่ะแก้ได้ไหม แก้ตรงจุดไหมเนี่ย
ก็ถ้าพูดถึงสองประเด็นนี้ที่ท่านจุรินทร์พูดเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้น
ระยะสั้น
อย่างเช่นการนำหมูส่งห้ามส่งหมูออกเนี่ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยส่งหมูออกเนี่ยไม่เกิน 5%
ไม่เกิน 5%
นะแล้วส่วนใหญ่ ไม่เกิน 5% แล้วก็เป็นหมูต้มสุก
อ๋อไม่เกิน5
5
หมูปรุงสุก เพราะว่าเป็นหมูปรุงสุกที่ส่งออกนอก
5
เพราะฉะนั้นการที่จะไม่ห้ามส่งออกก็อยู่ในปริมาณนี้แหละและโดยหลักส่วนใหญ่เนี่ยโรงงานที่มีการส่งออกได้เนี่ยก็ต้องเป็นโรงงานที่มี
5
EST
ครับ
EST ก็คือสามารถส่งออกได้มีมาตรการที่
ครับ
มีโรงฆ่าที่มาตรฐานพอที่จะส่งออกได้เนี่ย
ครับ
ก็มีประมาณสักไม่เกิน10โรง
อืม อืม
ครับ
โดยประมาณนะแล้วก็เป็นโรงเจ้าใหญ่ๆนั่นแหละ
ค่ะเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่อืม ค่ะเจ้าใหญ่ทั้งนั้น
อืม
แล้วเขาก็
อืม
ถ้าผมมองถึงบริษัทใหญ่ๆอย่าง CP อะไรพวกนี้เขามี ผู้เลี้ยงอยู่ในเขาเลี้ยงอยู่ในต่างประเทศอย่างจีน มาเลจีนเวียดนาม อเมริกาเขาก็มี
ครับ
โยงใยของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นการวันนี้ถามว่าจำเป็นต้องส่งไหมผมมองว่าเมื่อราคาหมูไทยขนาดนี้เนี่ยไม่จริงๆจะไม่มีความจำเป็นต้องส่งท่านก็พูดถูกว่าไม่ต้องห้ามส่งก็คือไม่ต้องส่งอ่ะถูกแหละถูกแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าโดยปกติมันก็ไม่ส่งอยู่แล้วแหละ
อืมโอเคเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เฮียมิตรมาตรการห้ามส่งออกพูดกันไปมันก็ดูเท่ๆหล่อๆแต่ว่ามันไม่มีผลแต่มันไม่มีผลถูกไหมมันมีผลเพราะว่าสภาพดั้งเดิมนั้นหมูที่เราส่งออกมันก็แค่
ผมว่าอย่างนี้นะ ช่วยได้ช่วยได้
5% ของปริมาณหมูทั้งหมดอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เยอะนักถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
และในสถานการณ์ขนาดนี้ราคาหมูในประเทศมันแพงขนาดนี้ส่งออกให้โง่เนี่ยส่งออกทำไมขายในนี้มันก็รวยอื้อซ่าแล้วถูกไหม
หนูพูดอย่างนั้นสิ
แหม
<laughs>
เอ้า
<laughs>
หัวเราะทำไม
อืมพูดความจริง
พูดความจริงแล้วมันต้องหัวเราะสิครับพูดความจริงร้องไห้ทำไม
ผมในนามสมาคมผมต้องประสานงานกับกรมปศุสัตว์ประสานงานกับกรมการค้าภายในประสานงานกับท่านสุรินทร์ประสานงานกับท่านรัฐมนตรีว่าการ
สรุปก็คื
คุณดนัยโปรดเห็นใจด้วยต้องประสาน
อให้สัมภาษณ์เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครั้งเดียวเหยียบกระทรวงไม่ได้เลยใช่ไหม
เหยียบได้เหยียบได้ครับเหยียบได้
ต่
เหยียบได้
อสรุป
อ่ะ
ห้ามส่งออกมันก็เป็นวาทกรรมเท่ๆหล่อๆมันไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่าปกติ
แต่มันส่วนน้อย มัน 5%
เราก็ส่งออกแค่ 5% อยู่แล้วอย่างที่2ราคาหมูในนี้มันแพงบ้าเลือดขนาดนี้ขายในนี้มันก็เหลือกินเหลือใช้แล้วส่งออกทำไมถูกไหมดังนั้นมันก็ไม่ได้มีผลอะไรสักเท่าไหร่ผมจะข้ามไปที่เรื่องมาตรการสั่งให้ต้องมีการรายงานสต็อกหมูทุก7วัน
อืม
เรื่องนี้ช่วยอะไรไหม
คือผมเคยนำเสนอว่าการที่จะประเมินสถานการณ์หมูภายในประเทศเนี่ย ผมเสนอว่าให้ทำ e-smart pass ก็คือเช็คยอดหมูที่มีอยู่ในประเทศทั้งหมด
ฮะ ฮะ
ทุกจังหวัด โดยการทำ e-smart pass ซึ่งกรมปศุสัตว์มีอยู่แล้ว
ฮะ
การทำ e-smart pass ก็คือ การสำรวจประชากรหมูภายในประเทศ
ฮะ
มันจะได้รู้ว่าหมูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีเหลืออยู่เท่าไหร่แล้วเราจะแก้ปัญหา
ฮะ ฮะ ฮะ
ภายภาคหน้าเนี่ยแก้ยังไงถ้า
ฮะ ฮะ
10ตัว
ฮะ
ต้องการ
ฮะ
หรือว่าต้องจะทำยังไง15ตัวนี้ต้องอีก5ตัวต้องทำไง
ฮะ ฮะ
ก็ต้องมาหาแนวทางแก้ไข
ฮะ ฮะ
แต่
อ๋อ
การไปเช็คห้องเย็นนั่นหมายถึงว่าเพื่อ เพื่อให้รู้ว่ามี นะแต่วันนี้ห้องเย็นเนี่ยผมก็มองว่ามันถามว่ามีไหมน่าจะมีแต่ถามว่ามีแล้วมีผลกระทบอะไรกับการขายไหม
โอเค โอเค ห้า
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ขายอีกแหละ
ห้า โอเค
ก็นอกจากใช้กฎหมายบังคับ
โอเค โอเคถ้าใช้กฎหมายบังคับในเรื่องราคาสินค้าเมื่อไหร่มันก็บรรลัยมันก็ลงดินบดมันก็จะมีปัญหาอันนี้มันเป็นธรรมชาติอันนี้เรารู้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
มัน คือ ใช่ใช่ใช่คือี้วันนี้ปัญหาเนี่ยมันต้องมองสองด้านวันนี้วิกฤตเนี่ยมันไปเกิดอยู่กับผู้เลี้ยง
ทีน
ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาวันนี้เนี่ยผู้เลี้ยงมีปัญหาแล้วจึงเกิดเหตุการณ์นี้
ครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ดนัยกล่าวเกริ่นไปเบื้องต้นเนี่ยมันคือปัญหา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องแก้สองฝั่งแก้ทั้งปัญหาเรื่องผู้เลี้ยงว่าทำยังไงให้จะ
อืม
rebound กลับมาได้
อืม อืม
ค่ะ
แต่การ rebound เนี่ยมันไม่ง่าย
อืม อืม
อืม
อืม
นะปัญหาโลกนี้เนี่ยมันเกิด
ไม่ง่าย
อืม
ขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะ
อืม
ไปส่งเสริมการส่งเสริมเนี่ยต้องส่งเสริมอย่าง
โอเคโอเค
มีรูปแบบวิธีการที่ชัดเจน
โอเค โอเค ครับครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยการไปส่งเสริมให้ rebound กลับมาใหม่เนี่ย มันมีประสบการณ์อย่างเวียดนามอย่างจีนเนี่ย คนโดนปัญหาไปแล้วเนี่ยด้วยโรคระบาดเนี่ยพอเจอใหม่เข้ามาอีกทีไปเลี้ยงไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเก็บหมูเอาหมูมาเลี้ยงต่อก็เสียหายอีก
สรุปก็คือ
อืม
เพราะเชื้อมันยังมีอยู่ในฟาร์ม
ปัญหาต้น
เป็นหนี้รอบสองว่ากันอย่างนั้นเถอะให้กลับมาเลี้ยงใหม่เท่ากับเป็นหนี้รอบสองถูกไหมฮะ
สุดท้ายแล้วไอ้ทรัพย์ ถูกต้องไอ้ทรัพย์สินไอ้หนี้สินที่มันมีมากกว่าหนี้ทรัพย์สินเนี่ยวันนี้มันจะ
โอเคโอเค
หนี้สินมันจะโคตรมีมากกว่าทรัพย์สินอีก
ค่ะ
โอเค
งั้นจะแก้ให้ตรงจุดต้องยังไงก่อนคะคุมโรคระบาดก่อนหรือเปล่าหรือต้องทำอะไรก่อนยังไงคะเพื่อที่จะให้กลับมารีบอร์นได้ค่ะสำหรับผู้เลี้ยงรายเดิม
เมื่อวานเขาน่าจะคุยกันระหว่าง กระทรวงกับกระทรวงระหว่างกระทรวงกับราชการ
ค่ะยังไงคะ
ส่วนหนึ่งก็คงต้องมา พูดคุยกับกลุ่มผู้เลี้ยงโดยตรงว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเลี้ยงใหม่คุณจะทำยังไง อีกส่วนหนึ่งเงินเป็นเรื่องสำคัญครับ
เงิน
เมื่อวานนี้ผมไม่เห็นมีใครพูดถึงเรื่องเงินสนับสนุนเงินดูแลเงินเข้าไป ช่วยเหลือเกษตรกรที่มีปัญหาในอดีต
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเค
ว่าจะทำยังไง
โอเค
นั่นคือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเบื้องต้นจริงๆนะ
โอเคโอเคแต่ทั้งหลายทั้งปวงการที่จะให้ผู้เลี้ยงที่เจ๊งไปแล้วกลับมาเลี้ยงใหม่เพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตในระบบมันต้องใช้เวลา3 เดือน 6 เดือนไม่มีทางเท่าที่ผมดูตามความเป็นจริงแต่ขณะนี้เอากันอย่างนี้ เฮียมิตรปัญหาเฉพาะหน้าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบ่งเป็น2ด้าน แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับผู้บริโภคทำอย่างไรดึงราคาหมูในตลาดมันลดลงมานิดหนึ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำอย่างไรให้ผู้เลี้ยงที่เจ๊งไปแล้วแล้วก็เลิกเลี้ยงไปแล้วกลับมาทำอาชีพเดิมได้อีกเราแยกเป็น2ด้านนะ
เลี้ยงกลับมา
ในเรื่องของราคาหมูปะทะประทังให้ผู้บริโภคเจ็บตัวน้อยหน่อยเนี่ย เมื่อวานเฮียมิตรเสนอว่ามันต้องมีการนำเข้าเนื้อหมูจากต่างประเทศ มาปะผุชั่วคราวสักจำนวนหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็ถ้าโดยหลักการผมพูดถึงโดยหลักการเนี่ยกรมการค้าภายในเนี่ยอาจจะมีการนำเข้าหมูเข้ามา
ครับ ฮะ
อันนี้ผมพูดกันไว้ก่อน
ฮะ
ค่ะ
นะคือถ้าจะมีการนำหมูเข้ามาเนี่ยเราก็มีขอนำเสนอและวิธีการและก็รูปแบบ
ฮะ ฮะ
โดยขอร้องว่าถ้าคุณจะเอาหมูเข้ามา จากต่างประเทศซึ่งอดีตเนี่ยเราคัดค้านมาตลอดโดยที่ไม่ให้นำหมูเข้าเพราะปริมาณหมูภายในประเทศเรามีอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
แต่ในขณะที่เราเกิดวิกฤตเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าหนทางหนึ่งที่กระทรวงพาณิชย์อาจจะทำก็คือแต่ว่าเขาก็พยายามบอกเรานะว่า จะเป็นการทำ เมื่อมันจำเป็นที่สุด
โอเคโอเค
เพราะฉะนั้นเราก็นำเสนอว่าถ้าจะเมื่อที่สุดแล้วจะเอานำเข้ามาเนี่ย
โอเค
เราอยากจะให้อยู่ในการดุลพินิจของพิกบอร์ด
อืม
คณะกรรมการบริหารสุกร
ฮะ
เพื่อให้การบริหารถูกต้องตามหลักเกณฑ์ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้
โอเค
บริโภคและไม่ให้
โอเค
ส่งผล
โอเค
ต่อผู้เลี้ยงซึ่งเกิดวิกฤตด้วย
โอเค โอเคสรุปปัญหาเฉพาะหน้าถ้าจะต้องนำเข้าเพื่อ
และ
ประทังราคามหาโหด โอเคถ้าจะนำเข้าก็นำเข้าได้แต่กระบวนท่าในการนำเข้ากติกาในการนำเข้านั้นขอให้ไปคุยกันในคณะกรรมการพิกบอร์ดคณะกรรมการนโยบายสุกรแห่งชาติถูกต้องไหมฮะ
ครับ
เพราะในคณะกรรมการนโยบายสุกรแห่งชาติมีตัวแทนผู้เลี้ยงหมูนั่งเป็นกรรมการอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อยากมีส่วนร่วมในการวางกติกาในการนำเข้าใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้มีผลกระทบถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็มี ถู กต้องฮะคือคณะกรรมการ Pig Board อ่ะก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วไงว่า
โอเคโอเค
มัน
อืม
เข้าใจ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 
บริหารพิกบอร์ด
ค่ะ
แล้วมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธาน
เข้าใจ ครับ ครับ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 ถ้าจะให้ผู้เลี้ยงที่เจ๊งไปแล้วกลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือคืออะไรสั้นๆตรงประเด็นเลยต้องการอะไรฮะ
อืม
คือต้องเงิน
เงินสนับสนุนเหรอคะ
เงิ
สนับสนุน
อืม
เงิน support
นให้เปล่าหรือเงินกู้
เงินให้เปล่าในประเทศไทยเนี่ยยาก
ฮะ
จีนก็มีเงินให้เปล่า 6,000 บาทต่อตัว
ฮะ
เขาตัดเขาให้คนเลี้ยงจ้างเช่า 99 ปีแต่
ฮะ
อืม
ประเทศไทยคงไม่มีหรอกครับ
อ๋อฮะดัง
ค่ะ
ถ้ามีเนี่ยถ้ามีเนี่ยดีมาก
นั้น โอเคโอเคดังนั
ค่ะถ้าไม่มีอย่างเก่งข้อกู้ซอฟท์โลนเหรอคะหรือยังไงคะอืม
น
มันก็ต้องพึ่งภาครัฐที่จะช่วยว่า ธนาคารออมสินธนาคารธกส.
โอเค
ธนาคารอะไรที่จะเข้ามา
โอเค
subsidize เข้ามาช่วยส่งเสริมในอัตรา
โอเค โอเค
แบงก์รัฐแบงก์รัฐอืม
ดอกเบี้ยที่ต่ำ
โอเค โอเคโอเคได้ พอเห็นภาพละพอเห็นภาพละสิ่งที่เขาแถลงกันออกมาหล่อๆเท่ๆภาษาหรูๆนะ
อืม
สังเคราะห์แล้วกันไปกลั่นมา มันเกาไม่ถูกที่คันถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับราคาหมูให้กับผู้บริโภคก็นำเข้ามาก็ได้แต่ว่าให้มีกระบวนท่าผ่าน Pig Board สักนิดหนึ่งไอ้เรื่องที่จะให้กลับมาเลี้ยงใหม่อย่าคาดหวังว่า3เดือน6เดือนจะได้มันต้องว่ากันประมาณ9-12
อืม
เดือนใช่ไหมครับ
ก็ วงจรหมูมันไม่ได้เหมือนวงจรไก่นะพี่ดนัย
ห้า ห้าห้า
วงจรหมูเนี่ย ผสม3 เดือนคลอดมาแล้วก็เลี้ยงอีก6 เดือนถึงจะ
เก้าอ่ะ
ออกสู่ตลาดได้นะ
ห้า ห้าห้า
ก็มีเก้าอย่างต่ำ
เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วก็เลี้ยงต่ออีกขุนอีก อ่า
อืม
โอเค
ปีหนึ่ง2 รอบ
เป็นปีอ่ะ
2.2 รอบ
โอเค
ค่ะ
โอเคเอา
ที่สำคัญต้องคุยเรื่องเงินด้วยสนับสนุนยังไง
เอ้วันนี้กระทรวงเกษตรเขาเรียก ทางสมาคมไปคุยด้วยนะ
วันที่7 ครับ
เฮียมิตรไปด้วยหรือเปล่า
วันที่ 7วันที่7
เอาวันที่7
วันที่
วันที่
พรุ่ง
7 ครับ
7 ใช่ไหม
นี้เฮียมิตรไปด้วยเปล่า
วันที่7 ผมน่าจะเข้าซูมด้วยครับ
อ๋อเข้าประชุมซูมด้วยก็ประชุมด้วยเข้าด้วยแต่ทางซูม
ประชุมทางซูมนะ เอ้เดี๋ยว
วันที่7น่าจะมีมติชัดเจนนะแล้วก็เข้าสู่ที่ประชุม Pig Board ไปในวันเดียวกันด้วย
เฮียมิตรแน่ใจนะว่าเฮียต่อเนี่ยเขายังจะให้เฮียมิตรเข้าประชุมด้วยนะ
ครับ ครับ ผมไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ขอบคุณมากเฮียต่อไอ้เฮีย
ท่าน
เฮียมิตร
มิตรขอบคุณนะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณนิพัฒน์ค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณนิพัฒน์นะคะเนื้อนิ่มค่ะอุปนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติค่ะ